เปิดคิวงาน ยูกิ เพ็ญผกา หลังโดนถอดตัวบทนางเอกฟ้าผ่าผิดคาดมาก เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดาย เมื่อสาวน้อยหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อย่าง ยูกิ เพ็ญผกา หรือ ยูกิไหทองคำ นั้นโดนถอดตัวบทนางเอกฟ้าผ่า โดยเพจคนลูกทุ่งนั้นได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัว ไม่ได้แสดงละครช่องวันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังสถานีคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เปิดประเด็นเรื่องยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไม เธอถูกถอดจากบทนี้อะไรอย่างไร จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวไม่ลงตัว เพราะคิวร้องเพลงของยูกิมีงานทุกวัน ซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกัน หากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียว กระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอน หรืออาจมีเบื้องลึกที่มากกว่านั้นแน่ เพราะยูกิก็มีละครกับช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เช่นกัน รอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจง และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคิวงานของยูกิ เพ็ญผกา หลังโดนถอดตัวบทนางเอกฟ้าผ่า งานนี้บอกเลยว่าผิดคาดมาก โดยอาจารย์ประจักษ์ชัย นั้นได้โพสต์อัปเดตคิวงานเดือนตุลาคม ระบุข้อความว่า ยูกิเดือนตุลา งานนี้บอกเลยว่ากระแสคิวงานยังแน่นมีงานทุกวันเลยทีเดียว